สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งนึงครับกับ Puffin House Review นะครับผม วันนี้ผมอยู่กับตัว ที่เป็น Lentern นะครับ หรือตะเกียงไฟฟ้ารุ่นใหม่นะครับผม ตัวนี้เนี่ยของ LED Lenser นะครับ ตัวนี้ชื่อว่า ML6 นะครับ เดี๋ยวเป็นยังไง เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะครับ ตัวกล่องก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ตัวนี้เนี่ยไฟเต็มที่สุดที่ เจ็ดร้อยห้าสิบ ลูเมนเลย ถือว่าเยอะมากๆ แล้วก็สามารถใช้ ในที่มืดๆได้สบายๆ เวลานั่งแคมป์ตอนกลางคืนสลัวๆอะไรเงี้ยครับ เปิดเป็นไฟสลัวๆก็ได้ หรือเปิดเป็นไฟสว่างมากๆก็ได้ ให้เป็นไฟแบบ key light ให้มันแบบว่าสามารถมองเห็นรอบๆได้อะไรเงี้ยครับ ก็ใช้แทนพวกตะเกียงเจ้าวายุได้นะครับ แต่อาจจะไม่ได้แรงเท่าตะเกียงเจ้าวายุ แต่ว่าก็ถือว่าเป็นใช้แบบไฟฟ้าที่ค่อนข้างจะประหยัดกว่านะครับผม ตัวนี้ครับน้ำหนักอยู่ที่ประมาณ สองร้อยแปดสิบ กรัมนะครับผม ตัวถ่านที่ใช้นะครับ ตัวนี้จะเป็นแบบใช้ถ่านนะครับ แล้วก็เวลาเราชาร์จเราสามารถเสียบมันไว้ เอาปล่อยถ่านไว้ในนี้ได้ แล้วจากนั้นก็ชาร์จผ่านตัวเครื่องมันได้นะครับ ถ่านที่ใช้เนี่ยจะเป็น หนึ่งแปดหกห้าศูนย์ นะครับ จะเป็นแบบอันใหญ่ๆนะครับผม อ่า เดี๋ยวเป็นยังไงเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะครับ เมื่อดึงออกมานะครับ เราก็จะเจอตัวตะเกียงนะครับ ที่เป็นแบบเล็กนะครับผม มีถ่านมาให้นะครับ ถ่านเนี่ยมียี่ห้อมีโลโก้ LED Lenser เลยนะครับผม แล้วก็จะมี ตัวฐานรองแบบนี้นะครับมาให้นะครับผม ข้างในตรงนี้จะมีถุงนะครับ ที่เอาไว้ใส่ตัวตะเกียงได้นะครับผม คู่มือนะครับผมมีสองอันนะครับ เป็น Manual Guide สองอันนะครับ ในนี้นะครับจะมีใบการ warranty นะครับ ตัวนี้ warranty เจ็ด ปีนะครับ ผมสามารถสแกน คิว อาร์ Code จากข้างหลังนี้ได้นะครับผม มีสาย ยู เอส บี มาให้ครับ หัวเป็น Micro ยู เอส บี นะครับผมก็สามารถเสียบชาร์จได้นะครับ เจ้าตัวนี้เนี่ยมันเป็น power bank ในตัวได้ด้วยนะครับผม เพราะฉะนั้นเราจะสังเกตได้ว่าตรงหูหิ้วตรงนี้ครับ เนื้อจะเป็นยางนะครับผม แต่ว่าจุดหูหิ้วตรงนี้ครับจะมีเขียนว่า in อีกฝั่งเขียนว่า out นะครับผม เราสามารถเปิดได้ครับ โดยการที่เรางัด หัวฝั่ง out เนี่ยครับจะเป็นหัว ยู เอส บี เพราะฉะนั้นมันจะสามารถเสียบแล้วก็ชาร์จกับมือถือได้นะครับ ส่วนหัวฝั่ง in นะครับจะเป็น micro ยู เอส บี เอาไว้สำหรับชาร์จนะครับผม เวลาเราจะใช้งานนะครับ ตรงตูดเนี่ย ถ้าเราติดกับพวกกำแพงอะครับ หรือเป็นเหล็กอะตรงตูดตรงนี้ สองจุดตรงนี้นะครับ จะมี แม่เหล็กอยู่นะครับ สามารถเอาตรงนี้ติดขึ้นมา กับบนเพดานได้นะครับเวลาใช้งานก็เราก็หมุนฐานด้านล่างนะครับผม จากนั้นให้เราใส่ถ่านเข้าไปนะครับ เอาด้านบวกเนี่ยลงนะครับผม แต่ตัวนี้ไม่ได้แถมแท่นชาร์จตัว หนึ่งแปดหกห้าศูนย์ มาให้นะครับ พอเราหมุนเข้าไปเสร็จปุ๊บนะครับ วิธีการใช้งานถ้าคนใช้ครั้งแรกอาจจะงงนะครับ มันกดหนึ่งครั้งแล้วมันจะยังไม่ขึ้นนะครับ ให้เรากดค้างหนึ่งวิครับ ปุ๊บ อ่ะ ทีนี้มันก็จะขึ้นมาแล้วนะครับผม เวลาเราปรับความแรงเนี่ย ตรงหัวมันครับจะมีบวกกับลบ สองฝั่งนะครับผม มีบวกกับลบ ถ้าเราจะปรับระดับเนี่ย เรากด ลบค่อยๆไปก็ได้ หรือว่ากดบวกค่อยๆเพิ่มขึ้นไปก็ได้ครับ หรือถ้าจะค่อยๆเร่งหรือค่อยๆหลีนะครับ ให้กดเนี่ยสมมติอันนี้ผมกดลบค้างไว้ อ่ะถ้าถึงสุด ถ้าถึงสุดที่มันต่ำสุดโลต่ำสุดนะครับ มันจะกระพริบ แบบนี้นะครับ แต่ถ้าเราปรับไปไฮปุ๊บ ถ้ามันกระพริบแบบนี้แสดงว่ามันแรงสุดเท่าที่มันจะแรงได้แล้วนะครับ พอปล่อยปุ๊บมันก็จะเป็นเลเวลที่แรงที่สุดนั่นเองนะครับผม ตัวไฟ LED อ่ะ ผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามันออกมาจากทางไหน เพราะว่าผมไม่รู้ทิศทางของหลอดนะครับ แต่ว่าเราจะเห็นได้ว่าตรงช่วงขอบด้านล่างตรงนี้เขาจะเรืองแสงมากๆนะครับ แต่โดยส่วนตัวผมคิดว่าเขาน่าจะยิงมาจากด้านบนตรงนี้ช่วงนี้นะครับผมยิงลงมาแล้วก็สะท้อนออกมา สวยเลยครับ ตัวนี้สวยมากนะครับ ตั้ง แล้วก็ค่อนข้างสวยเลย แรงพอสมควรนะครับ แล้วก็เวลาใช้งานก็จะมีโลโก้ LED Lenser ไม่รู้ว่าในจอเห็นไหม ผมว่าไม่น่าจะเห็นนะครับ เป็นโลโก้ LED Lenser สวยมากนะครับผม ตัวเนี้ยตัวฐานตัวเนี้ยครับเขาใช้ให้มาสำหรับเวลาเรา อยากจะ ห้อยมันนะครับ คือเราอาจจะชาร์จมือถืออยู่ แล้วเราก็ห้อยมันในเต็นท์ เราก็สามารถติดเจ้าฐานตัวเนี้ยเข้าไปได้นะครับ วิธีติดก็คือกดเข้าไป มันจะแน่นนิดนึงนะครับ พอติดเข้าไปเสร็จปั๊บ พอติดเข้าไปเสร็จใช่ไหมครับ ข้างใต้ตรงตูดตรงนี้จะมีเหล็กอยู่นะครับ เราสามารถดึงเหล็กตัวนี้ออกมา แล้วก็เป็นที่ห้อย ห้อยแบบนี้ได้นะครับ แบบนี้ก็ได้ แต่จริงๆแล้วเวลาใช้ในเต็นท์นะผมว่าไม่ได้เปิดแรงสุดหรอกนะ จะเปิดแบบเบาสุด เนี่ยเปิดแบบเนี้ยเบาสุด นะครับ ใช้แบบนี้กันมากกว่านะส่วนใหญ่ เพราะว่าเราแค่แบบแค่ต้องการไฟให้มันแบบว่าพอมองเห็นของลางๆเฉยๆ คงไม่ได้แบบเปิดแรงสุดสักเท่าไหร่นะครับ เป็นฐานตั้งอย่างนี้ก็ได้นะครับ สวยงามเหมือนกัน ใช้ได้ทั้งคู่นะครับ เวลาการใช้งานถ้าจะชาร์จแบต ถ้าตัวแบตตัวฐานหมดก็เอาหัวไมโคร ยู เอส บี ต่อ แล้วก็ต่อกับปลั๊กไฟก็ใช้ได้เลยนะครับ ก็เป็นการชาร์จแบตไปในตัวนั่นเองนะครับผม เป็นไงกันบ้างครับกับตัว LED Lenser นะครับ ตัว ML6 ถ้าชอบและถูกใจนะครับ สามารถมาลองดูได้ที่ร้าน The Puffin House นะครับ หรือว่าถ้าใครไม่สะดวกเนี่ยสามารถติดต่อสอบถามข้อมูลด้านล่างตรงนี้ได้เลยนะครับผม ถ้าไงวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ